โชว์ลีลาโชว์ลีลา เฮ้ย โอ้โห จับจับจับเอ้าตีลังกาสามตลบ เฮ้ยจับโอเคจับดาบขึ้นมา การต่อสู้ยกสุดท้าย ขวาซ้ายขวาซ้ายขวาอย่าดันเข้ามาซ้ายขวาอย่าดันเข้ามาหัวหัวหัวแทงท้องเอา ตายครับ สวยก็สวยเสียงยังเพราะอีก ตบมือเป็นกำลังใจให้สักนิดครับกับนักร้องนะครับ ครับขอบคุณมากครับ ดนตรี stop พอแล้วครับ พอแล้วครับ ดูโชว์ดูโชว์ทุกก่อนฮิปฮอปฮิปฮอป ฮิปฮอปฮิปฮอปผีปอบฮิปฮอป ยาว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 เปลี่ยนมุมไปดูโอ้โห ฮิปฮอปฮิปฮอป เอาเอาดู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 ครับดูมุมครับ ดูมุมยังไม่เห็นอีกครับโอ้โห โชว์หน่อยโชว์นานหน่อยโชว์นานหน่อยนี่ เรียกว่าท่ายกล้อครับยกล้อฮิปฮอป ตั้งหัวนะครับโอเคครับเอานั่งแล้วเรียบร้อย นักแสดงหมายเลข2เพลงไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ไม่ทันแล้วครับ เอาของไปครับ เก่งครับเก่งครับเห็นไหมครับดูใหม่ครับดูใหม่ครับ
อ่ะทางนี้
ดูใหม่ดูใหม่ครับดูใหม่ครับ ดูครับ
อ่า
นี่ครับ
โอเคครับโชว์แล้วครับ โชว์ฮะ
บอกแล้วเป็นไง เห็นไหม นั่งตกมกครับ
ครับผม หนาวคุณหนาว
คือไม่ทำอะไรเลยครับวันๆนั่งตกมกอย่างเดียวเอาครับเดินครับเลยครับ กระโดดวอร์ม ไปทางหน้าเลยมาข้างหลัง กระโดดวอร์มครับ วอร์มเลยครับแล้วก็วอร์มเลย เฮ้ยเฮ้ย วอร์มครับวอร์ม เฮ้ยโอ้ จริงจริงโอ้โอ้ โอเคเรียบร้อยไม่มีปัญหานะครับการกระโดดรอบหมู่นี่ เดิน ขวา ว้าย
มันเสียวครับมันเสียว
เพลงเดี๋ยวครับเพลง stop เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวดูกันครับเอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ
เอ้า
ลอดบ่วงมีดโดด โอ้ย โอ้ย เป็นอะไร
มันเสียว
เอ้ามันเสียวครับ
ครับ
มันเสียวอะไร
เสียวหำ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 มาก
วาย มันเสียวหำไหนดูครับดูใหม่ที่ครับเสียวหำโอ้ยเสียว ไม่ไหวไม่ไหวเสียว บอกโอ้ยไม่ไหวเสียวหำ เล่นอันตรายเหลือเกิน
ฮัลโหล อยู่งานแถลงข่าวครับ
เฮ้ย เฮ้ยดูครับจับสายตาดูดิครับลิงกระโดดลอดบ่วงมีด
โทรไม่ติดเหรอคะ อ๋อ
อ้าว เฮ้ยเฮ้ย
ได้ได้หนูคุยกับคุณเบตตี้มาแล้วใช่ไหม
เฮ้ย
อ๋อเหรอครับได้ได้เดี๋ยวพี่กลับถึงบ้านแล้วเดี๋ยวพี่ลองดูเนาะ ครับครับ
โยโย โยโยเฮ้ยกำลังใช้สมาธิมันหวาดเสียวมากครับชุดนี้ ตัวโตมันยังเสียวเลยตัวเล็กมันยังไม่เสียวเหรอ บรรเลง ดังๆหน่อยครับ โอ้พอมากเลยครับผมขอบคุณมากครับ นะครับก็เป็นการแสดงนะครับความสามารถนะครับของลิงนะครับขอบคุณมากครับ